เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะกรมการค้าต่างประเทศร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนใต้จัดงานมหกรรมสินค้าชายแดนณจังหวัดยะลาระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลานางพุษดีใจเจริญพาณิชย์จังหวัดยะลาเปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนใต้ยะลาปัตตานีและนราธิวาสและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนใต้ณจังหวัดยะลาระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อยกระดับเครือข่ายการค้าพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียโดยจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าดีสินค้าเด่นและเป็นสินค้าที่มีศักยภาพของสามจังหวัดชายแดนใต้รวมแปดสิบคูหาประกอบด้วยสินค้าจากจังหวัดยะลาเช่นส้มโชกุนเบตงกล้วยหินบันนังสตากาแฟคีรีเขตนมถั่วเหลืองลาบันซอยจังหวัดปัตตานีเช่นข้าวเกรียบป่านัสรีนผลิตภัณฑ์ทูน่ายองสหพันธ์ฟู้ดกล้วยเส้นปรุงรสนาวาตีโรตีกรอบอาชีวะและจังหวัดนราธิวาสได้แก่ข้าวเกรียบปลาบีฟิตซาโลมาปาเตะปลากุเลาเข้มตากใบนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจการค้าในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์โดยจัดเจรจาธุรกิจจับคู่การค้าระหว่างผู้ประกอบการจังหวัดชายแดนใต้กับผู้ค้าในประเทศและต่างประเทศเช่นประเทศสิงคโปร์พม่ามาเลเซียกัมพูชาลาวและเวียดนามเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปยังตลาดต่างประเทศให้มากขึ้นขอเชิญร่วมชิมช็อปและชมงานมหกรรมการค้าชายแดนณจังหวัดยะลาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นาฬิกาณบริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลาโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน